อะไรอยู่ใครอยู่คนเดียวมากินนี่ลาบีก้อนไอ้ต้นอนะ่ะไอ้ต้นเสียหมูมาเอาเอาลยพ่อมาเออวันนี้ทีม<อ>ทีมพี่มันทีมพี่หยุดไงแข่งเมื่อวานทีมพี่หยุดยุ่มแฟนพี่ก๊อฟมาแฟนพี่เบยมายกอายกยกมา,าไม่เล่นเกมแล้วเดี๋ยวนี้ยก ดูแลโฮชิดูแลเอเคไนเหรอเออดูแลดูแลกระเยบยบองชูอย่างเดียวเลยบองบองอย่างเดียวเลย <laughs> บองสารละียนบองสารเลียนน่ะพรุ่งนี้ออกแล้วเหรอ <c oughs> เหนื่อยปะเนี่ยออกแล้วพรุ่งนี้ดูอยู่ออกพรุ่งนี้แล้วอ๋อออออกยี่สิบหกโหเมื่อวานเจดูอยู่มันจัดมันเนาะอืมครึ่งแรก สลังแบงคอกพับแต่โอกาสเป็นของบุรีรัมเจ้าเช็คยิงเข้าไปละครับนี่นักภาคนักภาคนักภาคไปเอาแล้วไอ้บ้านนอกส่งข้าวทุกวันเลยโอ้ยผมสั่งกระเพราหมูกรอบร้านร้านเก่งพี่ทุกวันเลยจริงอ่ะอิมอร่อยอะนะไม่รู้อิ่มอร่อยไหมแต่ก็สองกล่องทุกวันอะ ไปถามแกดิแกบอกเจ๊เองไม่เบื่อบ้างเหรอไม่เบื่ออ๋อเดี๋ยวโอ oh, ้หอย่าว่าแต่เขาเบื่อเลย <c oughs> เขาก็ตัวกินเหมือน,นกันเพราหมูกรอบนะ่ะเรอะเออเก้าเหลา่าเกาเหล่าเนื้อเกาเหล่าเนื้อรวมเขาต่างคนต่างเอเรียกอะไรบ,บันดอกไอ้บ,บันดอกเออบ,บันนอกไอ้บ,บันนอกเขาเขาก็เขาก็มาส่งเลยอ่เอไอ้สองวันเว้ยได้ลงไปขวดคอนเล่แลบบ้วแบบ ดเลยอะเดี๋ยวรอดูวันที่สิบสองโอไม่รู้จะฟิตทันหรือเปล่าลูกบุยลลำเบอร์ห้าห้าของจริงอยู่แล้วลูปลักอยู่แล้ว <c oughs> ไม่มีโอ้กลับมาเหมือนนักเตะธรรมดาคนหนึ่งเลย,เยมาทำหน้าที่เขาจ้างมาก็ต้องมาทำหน้าที่ไงแฟนบอลเต็มนาม <c oughs> ไอ้นี่คนเนึองอไอ้นี่มันวิ่งยิบเปล่งเลยไปขวาเออสิบห้ากับตันทีม,มันมีแต่แรงไอ้นั่นน่ะ้ามองไม่มีโอ้ดูพูดเนี่ยเดี๋ยวพอมเดี๋ยวมันก็น้อยใจอีกน้อยใจเดี๋ยวไปฆ่าตัวตายในห้องอีกไอ้ต้นน่ะนี่ผมไปว่ามันบ่อยต้นเปิดเพลงอะไรมึงวะแม่งไม่เปิดเลยงอน <laughs> จำได้อยู่นั้นน่ะไอ้เง,งอนไม่เปิดเพลงเฉยเลยเออไม่เปิดละ <laughs> ไม่เปิดเลยนะคือมันเงียบเลยน้อยใจเขาขี้น้อยใจแล้วโอ้โหถึงว่าน้อยใจเอ้ยผมทีมผมมีอองตรูนู้ยองตรูอ่ะเอออองตรูอูองตรูดูอยู่องตูเล่นดีนะเออน้องรักผมเลยและเขานีสใส่ดีไหมดีเจอหน้ากับมิงกะระบะเนี่เก้าหลาเนี่เก้าหลา ใส่ดีอ่ะนี่ใส่ดีอ่องผู้ชายนิดหน่อยครับอ่องทูแสดงว่าไม่ใช่อ่องตรีอ่องตรีอ่องตรีแค่ของวันนี่ยซื้อเนี่ยดาวเท่าสิบบาทจะเาไหนเท่าไหร่นะของญี่ปุ่นอันนี้ของสวิตถ้าสวิตเนี่ยดีกว่าเนี่ยยอดเนี่ันดีนะอดีไปซื้อจริงว่ะมันดีสรรพคุณมันยังไงวะ แต่ของคุณนี่มันทาปุ๊บมันแห้งติดผิวปั๊บไม่เหนียวเนยอ่ะต้อ <c oughs> งกาก็เข้าทางที่เลยอย่างนี้ต้องไปหาซื้อละเองเพราะคือเมืองไทยเนี่ยแดดมันแรงแต่แดดที่ว่าแรงยังตถอนนะเพราะสติถอนกางเกงในสีแดงเอ้ยสีส้ม <c oughs> สีส้ม <c oughs> ไม่ใช่คนดูมาอย่างไหนเนี่ยสิบหกจุดเก้าบ้า <คน S 2> ไปแล้วเออบางทีเขาเรียกทั้งพี่เรียกทั้งพ่อเรียกทั้ง โอ้เสียชัดก็มานึกว่ามาไลฟ์กับเจ,เจชนะทิพย์เสียชัดก็มาก็จะมาจากเวียดนามมัง่งมีแต่คนชอบพี่ทั้งนั้นแหละที่้ามาโอ้โหรออะไรอ่ะอคิปเจแป็คิปตัวเองเตะไม่เป็นไรแต่คิปไทยเตะนี่โอ้โหเดือดคิปตัวเองเตะมองไม่เห็นอ้ามอมมะห่มองไม่เห็นเพรเป็นยังไเต,ตัวเองเตะ เราเราไปสอบทิปอะเหนื่อยใจเราได้แชมป์แล้วจบไปโยมเราจบละตอนนี้เราก็จะมาลุ้นกับเอตำนานบทใหม่ของทีละทรจะจาลึกที่ปราสาทพนมรุ้งได้หรือไม่ปราสาทพนมรุ้งอะไปชื่อมวยซะแล้วมึงออกไปชื่อมวยซะแล้วเอาไอ้ใช่เอาบุญลำแล้วพนมรุ้งไง จารึกจ้าจาึกกับฟอนตาเล่ก่อนสิสองกุมภาเนี่ยได้จาลึกแล้วก็เต็มที่ไปแชมป์อะไรนะซปเปอร์คับอะไรฟูจิฟูจิซีหรอกเขาเป็นฟปตบอนเซอร์นี่ด้วยไงหน้าอกเนี่ยฟูจิเราอ่านไม่ออกก็ดีภาษาญี่ปุ่นอ่านไม่ออกบอกเซฮายฟอร์มอินโดนีเซียีครับ ใช่แล้วเขาภาษาภาษาอินโดพูดว่าอะไรผมไม่รู้บองชุกบองชุกอินโดไม่ใช่สวัสดีครับบอกเป็นยังนะบอกเป็นตัวเองเตะเราเราไปสอบทิปอะเหนื่อยใจไม่เป็นไรอย่าไปพูดเราได้แชมป์แล้วจบไปอุ้มเราจบและ ตอนนี้เราก็จะมาลุ้นกับตำนานบทใหม่ของธีรทรจารึกที่ปราสาทนมลุงได้หรือไม่ปราสาทขนมลุงอะไปชื่อมวยซะแล้วมึงออกไปชื่อมวยซะแล้วเอาไอ้ใช่เอาบุยํำแล้วพนมลุงไงจารึกจารึกกับฟอนตาเล่ก่อนสิสองกุมภาเนี่ยได้จารึกแล้วก็เต็มที่ไปจำอะไรนะซูเปอร์คัพอะไรฟูจิฟูจิซีหลอก เขาเป็นสปอนเซอร์นี่ด้วยไงหน้าอกเนี่ยฟูจีอ่ะเราอ่านไม่ออกก็ดีภาษาญ,ญี่ปุ่นอ่านไม่ออกก็บอกเ a ย h ไ from อินโดนีเซียสวัสดีครับไม่ใช่แล้วแล้วภาษาภาษา,า,าอินโดพูดว่าอะไรโอไม่รู้บองชุูบองชูงอินโดไม่ใช่สวัสดีครับสวัสดีครับอินโดนีเซีย บองชื ok. ่เช่แตมแปลว่ารักนะผมรู้แค่นี้แหละบอกอันนั้นไปประเทศอันนั้นไปอันนั้นไปกันแล้วไม่เหรอเองชอบพูดกันไม่หรอไปประเทศไหนผมบอกรักอย่างเดียวถ้าไปไอชิเดลุกถ้าไปถ้าไปจีนก็บอกไอหน่ถ้าไปโคเรลีก็นี่ถ้าไปฝรั่งเศสก็จำหน้าไปบาซิน่ะจั่งทำไต้เกิดออน พี่เบยพี่เบยไออาบานอาลบานเบยพี่เบยลงแมตช์แรกยิงเลยโอ้เอเยนเลือกให้กับมือบอกเลยมาดามครับนี่หยิบปึ๊หยิบปึ๊บมีเบยไม่ต้องเบยลงไปวิ่งวิเนี่ยเบยก็โดนบอลเข้าพอพี่เบยติดโควิดก็าวะพี่เบยอ่ะเอ้ยบูทไปไม่ติด โควิดเอาตรงพระเต็มคอทุมเอ้ยเน็ตไม่ดีเลยอเอ็ดพี่ไม่ดีเลยใช่เหรอไม่ใช่พี่เบย์เนี่ยนะเขาบอกว่ายังไงเขาก็รอดจริงๆยังไงเขาก็รอดเป็นไงพระรอดติ <laughs> <laughs> ดโควิด <laughs> ไปแล้วอ่อพี่เบย์อะพระรอดเรียบร้อยเลยโดริโด <laughs> อีโดลิโดบาซิลก็บาซิลนี่ก็โหไม่รู้จริงๆบาซิลนี่รู้แต่คำด่าอย่างเดียวเลยบาซิลชั้นเหลือโตเน็ตคืออะไรวะเน็ตห้าบาทไงเออเฮ้ยเน็ตพี่ก็ไอ้นี้นะเว้ยแต่มันอยู่ที่ตรงไหนไม่รู้อะเน็ตพี่ก็ดีนะ AIS วะเน็ตดี 5G AIS บ้านใ<อ>นพี่<ป>นี่ของเน็ตพี่ของอันนี้ทีมที่เจอเมื่อวานเฮ้ยทูเหรอไปงั้นพี่ไปทูโปไปเอไปไปโปรโมทให้เขาอีกแล้วเฮ้ยเอชจริงผมเปิดทิ้งมาสามร้อยเก้าบาทเอ้ยสามร้ <laughs> อยเก้าสิบเก้าบาทเน็ตนอนสต็อปเกสิบเก้าบนนี่ก็นอนสต็อปออลิมิตห้าจีแต่แม่งขึ้นสี่จีให้กูเอาไงคิดว <Hey. S 1> ่าไง ยังไงดีอะเนี่ยพอเข้าปุ๊บนะพอเข้าปุ๊บไม่มีหรอกคําว่าเธออะไรอะไรก็เร็วไปหมดไปโยมไปด้คริปโตเคเรนซีด้วยครับนี่ไปเราไปเล่นครับ <c oughs> จัดไปเปิดตัวแรงข่าวครับ